สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาไขข้อสงสัยเรื่องต้นทุเรียนของเรามีอาการใบเหลืองหล่นร่วงนะครับ เมื่ออยู่ในสภาพอากาศที่มีฝนตกชุกฝนตกติดต่อกัน เป็นเวลาหลายวันนะ อย่างเช่นที่สวนผมก็ตกติดต่อกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันได้แล้วนะครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะทำให้ต้นของเราสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ เมื่อฝนตกเยอะๆเนี่ย ต้นทุเรียนของเราก็จะได้ไนโตรเจนไปเยอะนะ เมื่อต้นทุเรียนของเราได้ไนโตรเจนไปเยอะ ก็จะไปทำการกระตุ้นเพื่อให้ต้นทุเรียนของเรามีการเตะยอดอ่อนออกมานะครับ การที่ต้นทุเรียนของเราเตะยอดอ่อนออกมาเนี่ยก็ต้องการอาหารเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เพื่อมาเสริมสร้างยอดอ่อนให้เจริญเติบโตขึ้นมา ดังนั้นนะครับก็ต้องการอาหารเพื่อไปสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็นำมาเสริมสร้างยอดอ่อน อาหารที่เขาจะนำไปสังเคราะห์แสงก็ได้แก่อาหารที่อยู่ในพื้นดินนะครับ เช่นอาหารที่ปุ๋ยหรือว่าอะไรนะครับ ที่เราให้ตามพื้นดินเนี่ยเขาก็จะถูกดูดผ่านระบบรากนะครับ ขึ้นมาทางลำต้นนะ ก็จะดูดขึ้นมาทางลำต้นแล้วก็ส่งต่อมายังกิ่งนะครับ เพื่อส่งมาที่ใบแล้วก็รอแสงแดดเพื่อเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ แต่ในขณะนี้นะครับ ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน แล้วก็ไม่มีแสงแดดติดต่อกันหลายวันเลยทำให้ต้นทุเรียนของเรานะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เมื่อต้นทุเรียนของเราไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะเอาอาหารที่ไหนนะเพื่อไปเลี้ยงยอดอ่อนพวกนี้นะ ก็เลยทำการถ่ายอาหารนะครับ จากใบในสุด ใบในสุดก็จะอยู่ประมาณนี้เลย พวกใบในสุดเนี่ยเขาจะอยู่มานานแล้วนะครับ แล้วก็ อายุของเขาก็ใกล้จะหมดแล้วนะ <coughs> ดังนั้นนะครับ ต้นทุเรียนของเราได้ทำการถ่ายอาหารนะ ถ่ายอาหาร จากใบนะครับ ส่งต่อมาที่กิ่งนะ แล้วก็ส่งมาตามกิ่งเพื่อมาเลี้ยงยอดอ่อนตรงนี้นะ เราก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ แล้วก็สังเคราะห์แสงได้เนี่ย ก็ก็จะไม่ถ่ายอาหารจากใบโกมาสร้างยอดนะ เหตุผลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่มีอาการใบเหลืองหล่นร่วงนะ นี่ของผมก็เป็นหลายต้นเลยนะ เห็นไหมครับนี่ก็ถ่ายอาหาร ให้สังเกตได้ว่านะครับใบเหลืองที่หล่นร่วงเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นใบที่ไม่ค่อยโดนแสงแดดนะครับ แล้วก็จะเป็นใบที่อายุน้อยแล้วนะ จะเป็นใบชั้นในในหรือว่า เป็นใบที่มีใบจุดสาหร่าย หรือว่าใบใบที่ทำงานไม่ค่อย ได้นะครับทำงานไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเขาก็จะเลือกถ่ายอาหารจากใบพวกนี้นะ เพื่อมาเสริมสร้างเป็นยอดอ่อนแทน เหตุผลก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใครมีข้อสงสัยอะไรหรือว่า อยากจะรู้อะไรก็ถามมาได้นะครับ มาพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้ ถ้าผม รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ